สวัสดีครับสำหรับท่านที่ไม่ได้เข้ามาทดสอบระบบนะครับ ผมจะทำวิดีโออัดย้อนหลังไว้ให้ท่านดูนะครับ เวลานำเสนอนะครับนำเสนออย่างไร แต่ว่าท่านอาจจะ ปกติมีประชุม conference กันอยู่แล้ว ท่านก็คงจะเข้าเป็นกันอยู่แล้ว แต่ว่า เวลาถ้าเกิด เข้ามา ประชุม conference ด้วย แล้วก็นำเสนอด้วยทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ขั้นแรกเลยหน้าต่างเนี้ยท่านก็คงจะ รู้อยู่แล้วว่าทำยังไงเปิดเป็นอย่างนี้ให้ท่านสลับหน้าจอ ลงมากดพับหน้าจอนะครับ แล้วก็มาเปิด powerpoint ที่ท่านต้องการจะนำเสนอนะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็น powerpoint ตัวนี้นะครับ ให้ท่านเลือกที่การนำเสนอสไลด์ด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกที่การตั้งค่าการนำเสนอสไลด์ แล้วก็เลือกที่ ติ๊กที่อันที่สองเนี่ยครับเลื่อนลงมาเป็นแบบแสดงการนำเสนอในแต่ละหน้าต่าง แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็คลิกมาคลิกที่มุมซ้ายเนี่ย มุมล่างล่างขวา แล้วก็คลิกที่นำเสนอสไลด์เนี่ยก็จะเป็นจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วให้ท่านกดย่อลงมาให้ขนาดเล็กสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็เปิดจอขึ้นมา แล้วก็สลับมาเปิดจออันเล็กนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่นำเสนอทันที แล้วก็เลือกหน้าต่าง แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็กดแชร์ อย่างนี้นะครับนะมันก็จะขึ้นมานะครับ ว่าเป็นแบบ อ่าเรากำลังนำเสนออยู่เนี่ยครับเราก็สามารถนำเสนอไปด้วย แล้วก็ดูหน้าอ่าผู้ประเมินเราไปด้วยได้นะครับ แล้วก็เลือกซ้ายขวาหน้าหลังอะไรประมาณนี้นะครับ